อันนี้คือปั๊มติ๊ก ปั๊มติ๊กในถังน้ำมันนะครับ เป็นปั๊มติ๊กน้ำมัน D-MAX Common Rail ปี สองพันห้า ถึง สองพันสิบเอ็ด อาการวูบดับกลางอากาศ เพราะฉะนั้นขี่ๆไปเนี่ย แปรงถ่านข้างในมัน แปรงถ่านข้างในมัน ชำรุด เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันมันมีวิธีอยู่นะครับ ที่จะ แก้ไขเฉพาะหน้า ถ้าหากเราขี่ๆไประดับนะครับ เราก็หา นะครับ หาไม้หาค้อนอะไรที่มันหนักๆหน่อยนะครับ มากระทุ้งนี่เลยนะ เนี่ยกระทุ้งถังน้ำมันเลย กระทุ้งให้มันกระเทือนกระเทือน หรือจับโยกก็ได้นะ จับโยกแรงๆขึ้นขย่มโยกแรงๆก็ได้ ให้มันแบบปั๊มติ๊กเนี่ย มันได้รับ แรงกระทบกระเทือน ได้สั่นกระทบกระเทือนแล้วไอ้แปรงถ่านข้างในมันก็ อาจจะมีการขยับเขยื้อนสัมผัสกัน มอเตอร์ก็จะทำงานตามปกติ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเฉยๆนะครับ ในการขับรถกลับมานะครับ ทางที่ดีก็คือซื้อมาเปลี่ยน